ล่าสุดไมค์ ภัทรเดชเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำเอาไปไม่เป็น ไมค์ ภัทรเดชตอบหลังมีดราม่าละครวอนอย่าเปรียบเทียบให้เสียอรรถรส ห่างหายไปจากหน้าจอมา 2 ปีจนตอนนี้พระเอกหนุ่ม ไมค์ ภัทรเดชได้กลับมามีผลงานละครให้แฟนๆได้ดูให้หายคิดถึงแล้ว กับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์แห่งปี อย่างเพตรานฤมิตในบทคุณหลวงราชมนตรี ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของไมค์ return มาพบกับคู่จิ้น มุกดานรินทร์รัก งานนี้นอกจากเรตติ้งประเดิมเปิดตัวสตาร์ทได้แรงแล้ว กระแสตอบรับเสียงชื่นชมจากแฟนๆก็ท่วมท้น รวมถึงดราม่าการที่แฟนถูกแฟนละครเปรียบเทียบกับละครเรื่องดังของอีกช่อง ซึ่งไมค์ได้เปิดใจถึง feedback และตอบรับต่างๆว่า เรตติ้งละครเปิดตัวกระแสดีมากเป็นยังไง ดีใจครับ เพราะผมก็ห่างหายจากหน้าจอไปเกือบ 2 ปี ก็มีความตื่นเต้นว่าเมื่อเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งคนจะยังคิดถึงเราอยู่ไหม พอละครออกอากาศวันแรกกระแสดีชื่นใจเลย รวมถึงตอนออกอากาศผมก็เข้าไปดูไลฟ์ใน Facebook ด้วย ดูว่าเขาคุยอะไรกันเวลาเขาดูละคร เขาก็คุยถึงเนื้อเรื่องละครว่าสนุก คือโดยปกติถ้าละครไม่สนุกเขาก็จะคุยกันว่าพระเอกนมใหญ่ พระเอกหล่อจังเลย คือคุยกันแค่นี้ แต่ที่เขาคุยถึงเนื้อหาของละครแบบทำไมคุณหลวงไม่พูด ทำไมแม่ออนเป็นอย่างนั้น เป็นยังไงบ้าง กับการหายไป 2 ปี ตอนนี้แฟนๆให้การต้อนรับดีมาก แฟนๆก็คือได้ความแปลกใหม่ เพราะผมยังไม่เคยเล่นละครพีเรียดมาก่อน ผมเล่นละครมา 10 ปียังไม่เคยเล่นพีเรียดที่แต่งตัวแบบนี้เลย แฟนคลับเองก็ชอบเวลาที่ผมแต่งตัวเป็นคุณหลวง คือมันดูสุขุมดูนิ่งขึ้น ถ้าพูดเรื่องการแสดงส่วนตัวผมเองก็มีทั้งที่ชอบและไม่ชอบ